ช่วงนี้น้องมดไม่ค่อยได้ลงคลิปบรรยากาศที่คาเฟ่พี่ๆได้ดูกันเลยค่ะน้องมดก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ
วันนี้
พี่ๆน้องๆนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่กันเยอะมากๆเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
เปิด
คาเฟ่น้องมดนะคะ อยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีค่ะ search มาได้เลยนะคะ N มด Cafe and Studio ช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงปิดเทอมนี้นะคะ
โอ
น้องๆก็มาเที่ยวคาเฟ่กันได้เลยค่ะยินดีต้อนรับและช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ที่สวนผึ้งก็บรรยากาศดีมากๆคาเฟ่น้องมดตอนนี้ก็เปิดมาได้หกเดือนแล้วนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้น้องมดไม่ค่อยได้ลงคลิปบรรยากาศที่คาเฟ่นะคะ น้องๆก็เรียกร้องกันเข้ามาเยอะเลยบอกว่าพี่มดลงบรรยากาศที่คาเฟ่ให้ดูหน่อยได้เลยค่ะ
ได้
เดี๋ยวจะมาลงให้ดูบ่อยๆเลยนะคะ และวันนี้นะคะก็เจอพี่ๆน้องๆนะคะ
คะ
เยอะมากเลยค่ะ น่ารักกันทั้งนั้นเลยคาเฟ่น้องมดก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะที่จอดรถมีสองที่ค่ะด้านหน้ากับด้านหลังนะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
คาเฟ่ ค่ะ คะ
ก็จะมีคุณลุงน้องมดนะคะ มาช่วยโบกรถให้ด้วยจะบอกว่าลูกค้าที่ร้านนะคะ
ด้วย
กลับมาซ้ำหลายรอบเยอะมากๆน้องมดดีใจแล้วก็ตื้นตันใจสุดๆเลยนะพี่ๆที่เคยมานะคะ
เลยค่ะ คะ
ก็ติชมกันเข้ามาได้เรายินดีที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
เลยค่ะ
วันนี้ตอนกลางวันนะคะ แดดออกจ้าเลยใกล้แล้วค่ะพี่ๆใกล้จะปลายฝนต้นหนาวกันแล้ว
ใกล้
ช่วงหน้าหนาวนะคะ
แล้ว
ที่สวนผึ้งก็คือบรรยากาศดีมากๆใครมี plan ที่จะเที่ยวปลายปีนะคะน้องมดแนะนำสวนผึ้งอีกที่หนึ่งเลยที่เที่ยวเยอะนะคะ
มาก ค่ะ
มีที่กางเต็นท์ค่ะร้านอาหารก็อร่อยนะคะ แล้วก็คาเฟ่เยอะมากๆเลยมาสวนผึ้งก็แวะมาเที่ยวหาน้องมดที่คาเฟ่กันได้นะคะเดี๋ยวน้องมดจะจัดมุมถ่ายรูปเพิ่มขึ้นให้อีกเรื่อยๆจะได้ให้พี่ๆที่เคยมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ จะได้ค่ะ
ก็มาแวะถ่ายรูปอีกได้เดี๋ยวต่อไปนะคะ
เดี๋ยว
มีห้องขนมเค้กนะคะ เดี๋ยวจะรังสรรค์ขนมเค้กออกมาให้เยอะๆเลย ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ที่แวะมาให้กำลังใจแวะมา
ใจ
support นะคะ แล้วก็แวะมาอุดหนุนตลอดน้องมดจะบอกว่าน้องมดดีใจแล้วก็ตื้นตันใจสุดๆเลยนะคะพี่ๆหลายท่านนะคะ
เลย คะ
ก็มากันไกลมากๆตั้งใจมาเที่ยวหาน้องมดด้วยใจฟูสุดๆ
มาก ด้วย
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้ว
ค่ะ
เวลาผ่านไปไวมากๆเลยนะคะ คาเฟ่ก็คือเปิดมาได้ครึ่งปีแล้วขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ขอบ
ที่แวะเวียนมาที่คาเฟ่ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ
เฟ่
ที่พี่จี้ถ่ายไว้ให้เวลาย้อนมาดูทีไรนะคะ
ค่ะ
ก็มีความสุขตลอดเพราะบางทีวุ่นๆนะคะ
เลย
บางช็อตก็ไม่ได้ถ่ายไว้จริงๆที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะมีเมนูอาหารด้วย แต่ว่าพื้นที่ของเรานะคะ
ค่ะ
ยังไม่เพียงแต่อนาคตยังไม่แน่นะคะ
แต่อ
ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมีพี่ๆหลายท่านนะคะ
มีค่ะ
ที่มาคาเฟ่แล้วก็ไม่ได้เจอกันขออภัยด้วยจริงๆ
ต้องขอ
บางทีน้องมดก็ติดธุระนะคะ หรือว่าติดน้องมดเองก็อยากเจอพี่ๆน้องๆทุกคนเลย
งาน
ไว้มีโอกาสได้เจอกันนะคะแวะมาเที่ยวหากันได้อีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องมดรอเสมอค่ะ